ก็รู้สึกเห็นผลชัดก็คือคนรอบข้างทักมากขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกกับตัวเองก็คือเวลาแต่งหน้ารู้สึกมันกระจ่างใสมากขึ้น
ค่ะมีคนรอบข้างทักด้วยนะคะว่าผิวกระจ่างใสขึ้นเอ่อเรียกได้ว่าเห็นผลได้ชัดเลยนะคะแล้วชอบผลิตภัณฑ์ตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะในสามตัวนี้
ชอบผลิตภัณฑ์ตัวที่ชอบเป็นพิเศษก็คือ night cream ค่ะรู้สึกว่ามันทำให้ หน้าคือมันเห็นผลในครั้งแรกค่ะเราชอบตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันเต่งตึงขึ้นตรงบริเวณหางตาค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าเห็นผลได้ทันทีเลยนะคะสำหรับผู้ที่ใช้จริงแล้วก็ได้ผลจริงด้วยนะคะแล้วคุณล่ะคะพร้อมหรือยังคะที่จะสวยไปกับเรา
ครั้งแรกที่ใช้ก็รู้สึกประทับใจอะค่ะเพราะว่าด้วยตัวเนื้อครีมด้วยแล้วคุณสมบัติที่ใช้ชอบมากเลยค่ะหน้าเนี่ยตึงขึ้นแล้วก็เรียบขึ้นหลังจากที่เราทาครีมไปไม่ถึงสิบห้านาทีอะค่ะความตึงเนี่ยของผิวหน้าเนี่ยเริ่มกระชับขึ้น ชอบ day cream มากค่ะพอใช้แล้วเนี่ยก็รู้สึกทำให้หน้าเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นเพราะเนื่องจากว่าแต่ละวันเนี่ยต้องทำงานแล้วก็เจอแดดค่อนข้างมากตรงกับความต้องการแล้วก็ เราเราใช้แล้วรู้สึกถูกใจแล้วก็แก้ไขปัญหาผิวหน้าของเราได้ดีเลยค่ะ ตัว night cream เนี่ยชอบมากเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันช่วยให้รูขุมขนเราเนี่ยเล็กลงนะคะแล้วก็ทำให้หน้าชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็รอยย่นที่หางตาหางคิ้วเนี่ยค่ะมันก็เลือนลงได้เร็วขึ้นเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ลาฟองเนี่ยเรียกว่าคุ้มค่ามากๆค่ะเพราะว่าแค่ลาฟองเซตเดียวนะคะก็มีให้เลือกถึงสามตัวช่วยให้เราเนี่ยผิวสวยใสคุ้มค่ามากๆค่ะเพียงเจ็ดวันเท่านั้นเองก็ทำให้เจี๊ยบเนี่ยมีผิวที่ดีและก็สมบูรณ์ เพื่อนๆนะคะเขาก็ทักกันทุกคนเลยว่าเออไปทำอะไรมาหน้าขาวขึ้นใสขึ้นดีจังเลย
มันทาไปไม่ถึงสิบห้านาทีด้วยก็รู้สึกว่าผิว
ตึงแล้วก็แบบยกกระ
ชับขึ้น
ฝากอะไรนิดนึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ลาฟอง
ผลิตภัณฑ์ลาฟองนะคะนี่ขนาดแค่ตัวเดียวนะคะก็อยากจะใช้ทั้งเซตแล้วอะค่ะถ้าใช้ทั้งเซตหน้าคงแบบตึงขึ้นแล้วก็ริ้วรอยคงจางลงอะค่ะ
ชอบลาฟองเพราะทำให้ดิฉันดูเด็กลงจนคนรอบข้างทักทำให้ผิวขาวกระจ่างใสรูขุมขนกระชับริ้วรอยลดลงช่วยปกป้องผิวหน้าจากแสงแดดไม่แพ้ง่ายดิฉันใช้ลาฟองมาแล้วคุณจะไม่ลองใช้ลาฟองเหมือนดิฉันหรือคะ
ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส หนึ่งเซตประกอบด้วยโฟมล้างหน้า day cream night cream ราคาปกติ สี่พันห้าร้อย บาทพิเศษลดเหลือ สองพันห้าร้อย บาทสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เฉพาะ ห้าสิบ สายแรกต่อวัน ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจาก ประเทศฝรั่งเศส หนึ่งเซตประกอบด้วย โฟมล้างหน้า day cream night cream ราคาปกติ สี่พันห้าร้อย บาท พิเศษ ลดเหลือ สองพันห้าร้อย บาท สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เฉพาะ ห้าสิบ สายแรกต่อวัน
ทายสิคะว่าดิฉันอายุเท่าไหร่
ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส
กลับเข้าสู่รายการ เซเว่น Day เปลี่ยนผิวคุณให้สวยได้ภายใน เจ็ด วันนะครับ โอกับหมีหมีกับโอนะครับ โอ้โห นี่ <laughs> พลิ้วพลิ้วพลิ้วนะฮะ เมื่อกี้นี้เราพูดไปหมดแล้วนะครับ ถึงเรื่องราวของสรรพคุณนะฮะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฟมล้างหน้าไม่มีฟองอ่ะถือไปนะฮะคนสวยนะครับ
อืม นะคะ
แล้วก็เป็น
พูดไปหมดแล้ววันช่วงนี้ไม่พูดแล้วนะคะพี่หมีพูดคนเดียว
ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวพี่พูดให้นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็น day cream นะฮะที่สามารถดึงพลังของแสงอาทิตย์เนี่ยให้เข้ามาบำรุงผิวหน้าของเราใครที่มีปัญหาเรื่องของฝ้ากระหมองคล้ำรอยด่างดำทุกอย่างนะฮะตัวนี้สามารถป้องกันแล้วก็บล็อกไว้ได้เลยนะครับอ่าตัวนี้สองจัดไป
อืม อืม
<laughs> ถือไว้อ่านะครับอันนี้เป็นตัวที่สามนะครับซึ่งมีประสิทธิภาพพิเศษนะครับในการคลี่ผิวนะฮะไม่ว่าจะเป็นรอยลึกล่องแก้มนะครับรอยตีนการอยลึกบนหน้าผากนะครับหรือว่ารอยยับรอยย่นเล็กๆน้อยๆก็สามารถช่วยได้หมดเลยนะฮะจะเห็นได้ว่าทั้งสามชุดนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับเป็นที่แรกของเมืองไทยนะครับที่มีเทคโนโลยีขั้นนี้เลยนะฮะเรียกว่าเป็นขั้นเทพเลย นะครับน้องโอครับพูดได้ครับน้องโอ
อ้าว
อ่ะสามตัวนี้
พี่หมีบอกโอพูดไปหมดแล้ว
ไม่ใช่เราต้องย้ำนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมเพิ่งเปิดมาเจอ
อ๋อ โอเคนะคะสามตัวนี้นะคะก็จะช่วย
อ่า
ครอบคลุมปัญหาทุกปัญหาเลยนะคะแก้ปัญหาทั้งสิวฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยเหี่ยวย่นหน้าแห้งกร้านรูขุมขนกว้าง
ครับ นะ
ใบหน้า อะไรอีกนะคะ
อ่าอ่าอ่าหาดูหาดูหาเฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเขาเรียกว่าเป็นแทบจะทุกสภาพปัญ่หาเลยนะครับที่
ใช นะคะ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อแบบว่าเครื่องสำอางเยอะแยะไม่ต้องไปซื้อครีมเยอะๆนะคะบางทีครีมตามที่เขาขายอยู่เนี่ยมันแก้ปัญหาเฉพาะจุดเท่านั้นแต่ว่าของเราเนี่ยทั้งเซตนี้ก็คือครอบคลุมทุกปัญหาเลยนะคะใช้เซตเดียวเนี่ยเอาอยู่เลย
อืม ครับ นะถ้าสมมติมีปัญหาสักเจ็ดอย่างเนี่ยคุณโดนครีมเข้าไปเจ็ดตัวนี้ก็ไม่รู้กี่หมื่นละ
อ่า
นะฮะนึกภาพออกไหมฮะว่าจะเป็น
นะคะ
รูขุมขนกว้างนะครับหน้าดูแก่ก่อนวัยอันควรนะครับลบเลือนริ้วรอยนะต้องเป็นวิตามินอีต้องเป็นอันนู้นอันนี้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ผิวหน้าดูไม่สดชื่นไม่สดใสอุปัญหามันเยอะมาก
ใช่แล้วแต่ว่า
นะฮะแต่เราสามารถกระชับรวมมาเป็นเพียงแค่ชุดนี้ชุดเดียวได้
ใช่แล้วนะคะพูดถึงแล้วเราต้องบอกโปรโมชั่นกันก่อนสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามมาตั้งแต่ในช่วงแรกคงจะต้องสนใจแน่นอน
นะครับ ครับ ลุ้นมาตลอดเลย
เออว่าเอ๊ะดีอย่างนี้ราคาเท่าไหร่
นะครับ โอ้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราบอกเลยดีกว่าไหม
นะคะ บอกเลยดีกว่าราคาเต็ม
อ่า สี่พันห้าร้อย บาทครับ
วันนี้ไม่ขายค่ะ
อ่าขายราคาพิเศษนะครับ สองพันห้าร้อย บาทแต่ต้องเป็นช่วงโปรโมชั่นนะน้องโอ
ใช่แล้วห้าสิบสายแรกที่โทรศัพท์เข้ามา
นะฮะ ครับถ้าคุณโทรเข้ามาในช่วงห้าสิบสายแรกตอนนี้นะฮะจะซื้อได้ในราคาพิเศษเพียงแค่
นะคะ
สองพันห้าร้อย บาทนะครับย้ำนะฮะห้าสิบสายแรกนะครับจะได้ในราคา สองพันห้าร้อย บาทครับ
ค่ะก็โทรศัพท์เข้ามาได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ห้า หก ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ห้า หก นะคะและอีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สามห้าศูนย์ห้าเก้าค่ะ
ห้าศูนย์ห้าเก้านะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า เก้า หรือว่าฟังไม่ทันตอนนี้ก็มีหมายเลขโทรศัพท์นะครับที่ขึ้นอยู่ตรงด้านหน้าจอนะฮะ
อยู่ข้างล่างอยู่แล้ว นะคะ
สามารถกดเข้ามาได้เลยเดี๋ยวน้องโอต้องบอกวิธีการโทรสั่งนิดนึงเวลาจะสั่งซื้อต้องทำยังไงบ้าง
สั่งซื้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ยกหูโทรศัพท์ก่อน
เอาต้องยกหูก่อน
อ่ากดเบอร์นะคะ
อืม กดเบอร์เตอร์เตอร์ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ห้า หก
ค่ะแล้วก็จะมีโอเปอเรเตอร์รับสายสวัสดีค่ะรับร้องค่ะ
ตืด เอ่อไม่ทราบว่าผมดูจากทีวีเนี่ยฮะผมอยากได้สักชุดหนึ่งเนี่ยผมจะต้องทำยังไงบ้างครับ
อ๋อเชิญสั่งได้เลยนะคะเอารับหนึ่งชุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับขอไข่ดาวสุกๆหน่อย
อ่าไม่ใช่แล้วนะคะก็สั่งกันไปนะคะว่าเออจะเอากี่ชุดนะคะแล้วก็เขาก็จะสรุปยอดเงิน
นะครับ ครับอ่า เอากี่ชุด ครับ
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะค่าผลิตภัณฑ์นะคะ
อืมเท่าไหร่
หนึ่งชุดก็ สองพันห้าร้อย บาทถ้าเป็นในห้าสิบสายแรกนะคะ
ครับ
แล้วเท่านั้นแหละก็จดเลขที่บัญชี
จดเลขที่บัญชีของ
ของลาฟรองเอาไว้
ของลาฟ้องเอาไว้
ใช่แล้วก็ไปโอนเงิน
อืม
นะคะเพราะซื้อของเราก็ต้องจ่ายเงิน
ถูกต้องจ่ายตังค์แล้วพอจ่ายตังค์ปุ๊บเราก็ต้อง
เก็บหลักฐานไว้ก่อน
ต้องต้องเอาไปเอาเอาเอาใบใบสลิปเนี่ยไปไปแลกของไหม
ไม่ต้องนะคะก็คือเมื่อโอนเงินเสร็จแล้วก็เก็บหลักฐานในการโอนเอาไว้เนี่ยเพื่อความสบายใจของเรานะคะว่าเราเออจ่ายตังค์แล้วซื้อของแล้วเรียบร้อยนะคะจากนั้นก็นอนรออยู่ที่บ้านเลยค่ะเท่านี้ความสวยความหล่อความดูดีจะมาเสิร์ฟถึงหน้าบ้าน
อ่า ครับ อืม โอ้โหมาถึงหน้าประตูห้องเลยนะฮะ
เออ
รออย่างเดียวนะฮะ
ใช่
จ่ายเงินตามที่กำหนดไว้นะฮะแล้วก็เก็บสลิปไว้นะครับไม่จำเป็นต้องเปิดประตูไปนั่งรถตากแดดขับรถออกไปเสียเวลา
อืม ค่ะ
ของจะมาส่งถึงที่บ้านเลยนะฮะให้คุณนั่งแบบเย็นๆสบายๆที่บ้าน
ค่ะไม่ต้องมาเอาของที่นี่
ครับ
นะคะ
ครับที่นี่ไม่มีของนะฮะไม่ไม่ต้องมาที่ออฟฟิศเรานะฮะ
ที่นี่ ที่นี่เป็นสตู
ใช่ครับไม่มีนะครับเออนะครับ
นะคะไม่มีไม่ต้องนะคะเรา service ส่งให้ถึงที่บ้านเลยนะคะก็รอรับของได้อย่างเดียวไม่ต้องมา
ครับ อืม
ไม่ต้องเสียเวลาออกมา
ไม่ต้องเหนื่อยด้วยนะฮะเดี๋ยว
นะคะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
เอาเวลาไปทำงานเอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่าไอ้ตรงนี้ให้ไปแบบเราบริการให้ดีกว่าโทรเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวเราก็จัดการติดต่อประสานงานส่งปั๊บถึงบ้านเลย
อ่า ใช่แล้ว ใช่แล้วนะคะ
จะได้สวยนะครับมีผิวหน้าที่เรียบเนียนนะครับรูขุมขนนี่สบายทาแป้งได้นะครับแล้วก็ร่องลึกรอยตีนกาปัญหาความหมองคล้ำแฟนเคยบอกว่าไม่สวยเลยทำไมหน้าเธอเหี่ยวเหี่ยวแก่แก่
อ่า โอ้ยแฟนคงจะไม่บอกอย่างนั้นนะ
เหรอ
ต่อให้ไม่สวยเขาก็ต้องแบบ
เขาพูดนะบางคนเขาพูดนะจริงๆมีมีผู้ทำลายน้ำใจก็มีเหมือนกันนะน้องโอ
จริงเหรอ โอ้ยแฟนใจร้ายมากเลยอ่ะ ทำไมเป็นพวกทำลายน้ำใจขนาดนั้น
พูดโกงๆอะครับ
แย่จังโกหกกันบ้างก็ได้นะ
นะหลอกลวงกันบ้างก็ได้ใช่ไหม
เออ
เออนะครับฉะนั้นต้องรีบโทรมาเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะย้ำเบอร์ให้ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ ศูนย์แปดเกาสี่หนึ่งสี่
ศูนย์แปดเก้าสี่หนึ่งสี่หกหกห้าหก
หกหกห้าหก นะฮะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ห้า หก นะครับอีกหนึ่งเบอร์
แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ค่ะศูนย์แปดเก้าสี่เก้าสามห้าศูนย์ห้าเก้าค่ะ
ศูนย์แปดเก้าสี่เก้าสามห้าศูนย์ห้าเก้านะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ฟังปุ๊บโทรเลยครับ
โทรเลย
โทรเลย <laughs> มีจำนวนจำกัดนะครับห้าสิบชุดนะฮะคุณจะได้ราคาพิเศษเพียงแค่ สองพันห้าร้อย บาทของหมดแล้วหมดเลยอันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ของหมดจบเลย
ค่ะถ้าโทรมาเกินห้าสิบสายแรก
อดเลย ก็ สี่พันห้าร้อย
ไม่ได้
ราคาเต็ม
นะคะ นะคะก็
ครับ
ของดีก็ต้องรีบหน่อย
ต้องแย่งชิงกันนิดนึง
นิดหนึ่ง
นะเออ
นะคะก็สามารถซื้อใช้เองก็ได้ซื้อฝากก็ได้
ฝากใครก็ได้นะครับอ่านะครับ
นะคะ นะคะก็รอรออยู่มานานแล้วค่ะคนข้างๆเนี่ยนะคะ
<laughs> ครับผม <laughs> นะครับ
เออ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกประธานให้เลยแล้วกัน
อ่ะโอเค
ได้นะครับวันนี้เวลาหมดอีกแล้วครับน้องโอครับ
อ๋อใช่แล้วเราต้อง
โอไวมากเลย
ลาลากันไปก่อนนะคะ
ต้องลาแล้วครับลามาลีลาแล้วนะฮะ
ขึ้นต้นเป็นมาริซ้อน
พอแตกใบอ่อนเป็นมาลีลานะครับ
โอเค
โอเคครับ
วันนี้นะคะเวลาของ เซเว่น Day เปลี่ยนผิวคุณให้สวยได้ภายใน เจ็ดวัน
เจ็ดวันนะฮะหมดเวลาแล้วนะครับผมหมีคณัชชัยและน้องโอ
หมดเวลาแล้วนะคะ ชลธรค่ะพร้อมกับทีมงานนะคะต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ประสบการณ์จริงจากผู้ทดลองใช้ ลาฟรองผลิตภัณฑ์จากฝรั่งเศส เปลี่ยนผิวคุณให้สวยได้ใน เจ็ด วัน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ของขวัญนะคะ ก็อยู่ที่สยามสแควร์ค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ลาฟรองนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงามจากประเทศฝรั่งเศสจะพาไปตามหาสาวผู้โชคดีนะคะ ที่จะได้รับผลิตภัณฑ์ลาฟรองตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะพอดีว่ามาเป็นตัวแทนนะคะ ของผลิตภัณฑ์ลาฟรองค่ะ นี่ค่ะ เราขอมอบให้เลยนะคะ หลังจากที่ได้รับผลิตภัณฑ์ลาฟองเนี่ยไปทดลองใช้แล้ว
รู้สึกประทับใจกับผลิตภัณฑ์มากเลยค่ะ เพราะว่าใช้แล้วผิวหน้าดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ชอบตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าเอ่ย
ก็ชอบทุกตัวนะคะ อย่างโฟมล้างหน้าเนี่ยจะเป็นโฟมล้างหน้าไม่มีฟองใช้แล้วแบบคือรักษาความชุ่มชื้นของผิวหน้าแล้วก็ไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งตึงจนเกินไปอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วตัว day cream ล่ะคะ
ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าช่วยในเรื่องผิวหมองคล้ำ
ค่ะ แล้วสำหรับตัว night cream ล่ะคะ รู้สึกยังไงบ้าง
เนื้อครีมซึมซาบเร็วค่ะ แล้วก็ตัวเซรั่ม
ค่ะ
night cream เนี่ยเวลาทาไปพอผ่านไป สิบห้า นาทีปุ๊บอะหน้าเมย์แบบเต่งตึงขึ้นเยอะเลยค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นคำยืนยันเลยนะคะ จากผู้ที่ใช้จริงแล้วก็เห็นผลจริงนะคะ ตามหาสาวผู้โชคดีคนต่อไปนะคะ ที่จะได้รับผลิตภัณฑ์ลาฟรองขอโทษนะคะรบกวนนิดนึงค่ะพอดีว่าเป็นตัวแทนจากลาฟรองนะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้ใช้ครีมบำรุงผิวอะไรอยู่หรือเปล่าคะ
ก็ใช้อยู่อะค่ะที่ไม่ชอบก็เป็นพวกคงเหนียวเหนียวไม่ค่อยชอบมันไม่สบายผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะ นี่เลยค่ะ ขอแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์ลาฟรองค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงามจากฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมี สาม ตัวด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราขอมอบผลิตภัณฑ์จากลาฟรองให้สาวผู้โชคดีคนนี้เลยนะคะ หลังจากที่ได้รับผลิตภัณฑ์ลาฟองเนี่ยไปใช้แล้ว เจ็ด วัน ได้ผลเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกเห็นผลได้ชัดก็คือคนรอบข้างทักมากขึ้นอะนะคะแล้วก็รู้สึกกับตัวเองก็คือเวลาแต่งหน้ารู้สึกมันกระจ่างใสมากขึ้น
ค่ะ มีคนรอบข้างทักด้วยนะคะว่าผิวกระจ่างใสขึ้นเอ่อเรียกได้ว่าเห็นผลได้ชัดเลยนะคะ
ใช่
แล้วชอบผลิตภัณฑ์ตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะในสามตัวนี้
ชอบ ชอบผลิตภัณฑ์ตัวที่ชอบเป็นพิเศษก็คือ night cream ค่ะรู้สึกว่ามันทำให้หน้าคือมันเห็นผลในครั้งแรกอะค่ะเราชอบตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันเต่งตึงขึ้นตรงบริเวณหางตาค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าเห็นผลได้ทันทีเลยนะคะสำหรับผู้ที่ใช้จริงแล้วก็ได้ผลจริงด้วยนะคะ แล้วคุณล่ะคะ พร้อมหรือยังคะที่จะสวยไปกับเรา
ครั้งแรกที่ใช้ก็รู้สึกประทับใจอะค่ะ เพราะว่าด้วยตัวเนื้อครีมด้วยแล้วคุณสมบัติที่ใช้ชอบมากเลยค่ะ หน้าเนี่ยตึงขึ้น แล้วก็เรียบขึ้น หลังจากที่เราทาครีมไปไม่ถึง สิบห้า นาทีอะค่ะ ความตึงเนี่ยของผิวหน้าเนี่ยเริ่มกระชับขึ้น ชอบ day cream มากค่ะ พอใช้แล้วเนี่ยก็รู้สึกทำให้หน้าเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้น เพราะเนื่องจากว่าแต่ละวันเนี่ยต้องทำงานแล้วก็เจอแดดค่อนข้างมากตรงกับความต้องการ แล้วก็ เราเราใช้แล้วรู้สึกถูกใจแล้วก็แก้ไขปัญหาผิวหน้าของเราได้ดีเลยค่ะ ตัว night cream เนี่ยชอบมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันช่วยให้รูขุมขนเราเนี่ยเล็กลงนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็รอยย่นที่หางตาหางคิ้วเนี่ยค่ะ มันก็เลือนลงได้เร็วขึ้นเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ลาฟองเนี่ยเรียกว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ เพราะว่าแค่ลาฟองเซตเดียวนะคะ ก็มีให้เลือกถึง สาม ตัว ช่วยให้เราเนี่ยผิวสวยใสคุ้มค่ามากๆค่ะ เพียง เจ็ด วันเท่านั้นเองก็ทำให้เจี๊ยบเนี่ยมีผิวที่ดีและก็สมบูรณ์ เพื่อนๆนะคะเขาก็ทักกันทุกคนเลยว่าเออไปทำอะไรมาหน้าขาวขึ้นใสขึ้นดีจังเลย
มันทาไปไม่ถึง สิบห้า นาทีด้วย
ใช่ค่ะ
ก็รู้สึกว่าผิว
ตึงแล้วก็แบบยกกระชับขึ้น
กระชับขึ้น ฝากอะไรนิดนึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ลาฟรอง
ผลิตภัณฑ์ลาฟองนะคะ นี่ขนาดแค่ตัวเดียวนะคะ ก็อยากจะใช้ทั้งเซตแล้วอะค่ะ ถ้าใช้ทั้งเซตหน้าคงแบบตึงขึ้นแล้วก็ริ้วรอยคงจางลงอะค่ะ
ชอบลาฟองเพราะทำให้ดิฉันดูเด็กลงจนคนรอบข้างทักทำให้ผิวขาวกระจ่างใสรูขุมขนกระชับริ้วรอยลดลงช่วยปกป้องผิวหน้าจากแสงแดดไม่แพ้ง่ายดิฉันใช้ลาฟองมาแล้วคุณจะไม่ลองใช้ลาฟองเหมือนดิฉันหรือคะ
ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส หนึ่งเซตประกอบด้วย โฟมล้างหน้า day cream night cream ราคาปกติ สี่พันห้าร้อย บาท พิเศษ ลดเหลือ สองพันห้าร้อย บาท สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เฉพาะ ห้าสิบ สายแรกต่อวัน ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส หนึ่งเซตประกอบด้วย โฟมล้างหน้า day cream night cream ราคาปกติ สี่พันห้าร้อย บาท พิเศษ ลดเหลือ สองพันห้าร้อย บาท สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เฉพาะ ห้าสิบ สายแรกต่อวัน
ทายสิคะว่าดิฉันอายุเท่าไหร่
ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส